รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Awards ระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชื่อรางวัล สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทระดับประถมศึกษาขนาดเล็ก ด้านวิชาการยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สาม เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษา ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน ด้านการบริหารงานตามบทบาท ภารกิจของสถานศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยกระบวนการ Active Learning ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ทุกคน ส่งผลให้มีผลระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ สาม ขึ้นไปร้อยละหนึ่งร้อย มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติทุกกลุ่มสาระ มีผลการทดสอบระดับชาติ เอ็น ที ป สาม ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทั้งสองด้าน มีผลการทดสอบการอ่านเขียน อาร์ ที ป หนึ่ง ค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับชาติทั้งสองด้าน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ส่งผลให้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง โล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขระดับผู้บริหารสถานศึกษาปีที่ สิบ สอง ร่วมแข่งขันรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ สิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารยอดเยี่ยมด้านวิชาการประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก สาม รางวัลผู้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมจรรยาบรรณของวิชาชีพครู สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา สี่ ครูผู้ขับเคลื่อนโรงเรียนผ่านการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข ด้านกายภาพ มีจำนวนอาคารเรียนและอาคารประกอบเพียงพอกับการใช้งาน มีระบบสาธารณูปโภคอยู่ในสภาพใช้การได้ดี จัดสภาพแวดล้อมและภูมิทัศน์ที่ร่มรื่นสวยงามที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจร่วมกัน ประชุมครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกันวิเคราะห์สภาพภายในโรงเรียน ลักษณะทั่วไปของชุมชนไปในทิศทางเดียวกันตามเป้าหมายที่กำหนดไว้และประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้รับรางวัลดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รางวัลระดับเหรียญทองครั้งที่ เก้า สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กด้านวิชาการยอดเยี่ยมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award รางวัลระดับเหรียญทองครั้งที่ สิบ สถานศึกษายอดเยี่ยมประเภทโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กด้านวิชาการยอดเยี่ยมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนผ่านการรับรองเป็นโรงเรียนรอบรู้ด้านสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านรับรองการประเมินภายนอกรอบ สี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ระดับดี ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน มีความพอเพียงและทันสมัยของอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ส่งเสริมพัฒนาการใช้สื่อเทคโนโลยีแก่ครูผู้สอน และสนับสนุนให้คณะครูเข้ารับการอบรม ส่งผลให้รับรางวัลดังนี้ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เป็นแบบอย่างได้ด้านการบริหารจัดการในสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ระดับ สพฐ รางวัลครูผู้สอนโครงการประกวดสื่อนวัตกรรมอิเล็กทรอนิกส์การจัดการเรียนรู้ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า รางวัลผลงานหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ชื่อผลงานนวัตกรรมแวงตาดโมเดลสู่ ซี คิว เอส ระดับเหรียญเงินของสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น มีการให้บริการอาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้แก่ชุมชน เขตพื้นที่การศึกษาและหน่วยงานอื่นมาโดยตลอด ชุมชนมีส่วนร่วมและสนับสนุนในการพัฒนาด้านต่างๆของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและชุมชน จัดให้มีการประชุมเพื่อวิเคราะห์และพัฒนาหลักสูตรขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมีการนิเทศอย่างเป็นระบบ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตร สู่การจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน มีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ใช้เครื่องมือวัดและประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลาย เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัด เพื่อให้สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และสอดคล้องกับตัวชี้วัด มีการจัดหาและพัฒนาสื่อเพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสนับสนุนวางแผนการจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม มีการพัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลสำเร็จของการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองแวงตาด มีการบริหาร ส่งผลให้การบริหารจัดการสำเร็จในทุกด้าน ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้านกายภาพ ด้านสื่อและเทคโนโลยีการเรียนการสอน ด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และด้านการบริหารวิชาการของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี